สวัสดีจ้า วันนี้ได้เจ้าสมุทรมากินค่ะทุกคน ปูไข่ดอง
2 กิโล
2 กิโลค่ะ กินให้จุกๆกันไปเลย
โอ้ยแมงวัน
ผักของเราก็จะมีกระเทียมโทน มีแรดิชมีผักสลัด
ก็มีข้าวสวยด้วยครับ
ข้าวสวยข้าวเหนียว ก็มีแครอทค่ะทุกคน มาค่ะ กินด้วยกันเลยจ้า เดี๋ยวแมงวันมันจะกิน
มาครับ กินด้วยกันครับ กินกับ
โอ้ทุกคนดู ดูสิโอ้ยแม่โอ้ยอื้อหือนัวขนาดอื้อหือ
หวานเจี๊ยบ
น้ำดองเขาหวานกำลังดีนะ ไม่หวานมาก หวานอร่อย แซ่บค่ะทุกคน กินจนลืมปัดแมงวันแน่เลย
อร่อยมากเลยครับ
โอ้ยข้าวเหนียวจ้ำวะคนมาโอ้ยแม่อร่อยมาก
ข้าวคลุกไข่ดองครับ
สมกับเป็นเจ้าสมุทรแซ่บหลายค่ะทุกคน อื้อหือเดี๋ยวชิ้นใหญ่เอาไว้กินทีหลัง
คลุกกับข้าวอร่อยมากเลยครับ
โอเคไล่แมงวันน่ะทางโอเคอ่ะเริ่มแย่งกันแล้ว
ลูกหมาครับ
ลูกหมาแรดิชบักใหญ่อื้อหือแม่ก็ถ่ายคลิปหมาจรมาเหรอ
อืม
แม่ไม่ยอมแม่วางไว้หมาแย่งกัน ร้านเจ๊สำเภาปูไข่ดอง
อร่อย
แซ่บหลาย ร้านนี้ กินจนลืมผัก
อืม
กินทีไรเราสั่งแต่ร้านเนี่ยนะ เดี๋ยวร้านเจ๊สำเภาพัทยา
ไม่ร่วงเลย
ปัดรุนแรง
ซดเป็นน้ำซุปเลย
อร่อย จิ้มกับน้ำตำ ข้าวเหนียว แซ่บหลาย
อร่อยมาก เดี๋ยวข้าวหมดแล้ว
เอาข้าวเหนียวมาด้วย กินกันอยู่ในป่ายางค่ะทุกคน
ไข่ทะลัก
กินของทะเลไม่ต้องห่วงอะ แมงวัน
หวานๆ เลยครับ
ชุดนี้ยังน้อยนะเนี่ย ปกติมันจะบินหึ่งเลยเนาะ ตอนที่เราถ่ายตอนพี่ไอซ์อยู่อะ
กินของทะเลนะ ตอนนี้พี่ไอซ์ไปทำงานแล้วครับ
ต้องขูดให้หมดอ่ะ มันอร่อยมาก กินกับข้าวแล้วกินกับผักทุกคนมันเข้ากันมาก
หยุดไม่ได้แล้ว
ป๊าด อื้อหือ มดแดง แดงมัน ไป อยู่โคนต้นไม้มดแดง ร่วงมาใส่หัว อื้อหือ เนื้อมัน สมราคา สมคำล่ำลือ
ดูไข่แล้ว
ลืมกินแครอทเหรอ มันอร่อยมากจริง อื้อหือ อื้อหือ
ไข่เขาแน่นมากเลย
เต็มๆ อ่ะ
อร่อยมาก
น้ำตำ
แมงวันเรียกพวกมาแล้ว ย่างปู
นมก็มีนะแม่ นมให้ 2 กิโล
จุกๆ
หมดไหมเนี่ย เยอะมาก ว้าว พริกแดงเถือก อะไร
ไข่ร่วง
ไม่เป็นไร ร่วงแล้วก็ร่วงไป เสียดายอีก ไม่ได้แมงวัน เนื้อเหลืองอร่าม
ยังไม่เห็นเนื้อเลย เห็นแต่ไข่อะ
ทุกคนนะ มันขึ้นสวรรค์เลยค่ะ
ฟินจัด
มันอร่อย อร่อยมาก ไข่เน้นๆ นะทุกคน
<laughs>
อื้อหือ อร่อย อร่อยจนน้ำมูกไหล ลืมเช็ดเลย น้ำตำทุกคน น้ำตำ นัวขนาดเลย ข้นๆ เหนียวๆ เลย เอ้ย บึ้ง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 
น้ำดองเขาเข้าถึงเนื้อปูมากแล้ว กล้ามมันนะ
ไล่แมงวันหน่อยครับ
เนื้อหนึบๆ
ข้าวเหนียว จิ้มเข้าไป
อื้อหือ
แซ่บ ฟิน
บรรยากาศดีมากเลยครับ
หาเสียงนะ เบอร์ 1 เบอร์ 1
หาเสียงเหรอ พอนะ
เคยอิ่มไหมเหรอ ไม่เอาแล้วนะ
หมดแล้ว
มันอร่อยมาก อิ่มแล้ว อิ่มแล้วจ้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ